พี่น้องครับตอนนี้อยู่ที่กุชินารายณ์นะครับบัวขาวบ้านเฮานะครับ นี่ครับเนี่ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือเฮียสำเนียงนะครับตัวแทนจำหน่ายของทางต่อทรัพย์ในโซนทางนี้นะครับตระกูลชัยพาณิชย์พี่น้องติดต่อได้นะครับมื้อนี้เอาสเปรย์มามอบให้พี่ชายนะครับให้พี่ชายทดสอบพี่ชายเราเป็นกรรมการยางพร้อมนะครับกับกลุ่มยางบ้านเฮาหน่อยเนาะ
อืม ครับ อ่า
ดีบ่ดีเฮาก็ค่อยว่ากันแต่ว่ามื้อนี้สิมาให้ใส่ลองมาก่อนเอาแกะให้เบิ่งได้ครับแกะง่ายๆครับพี่ใช้ง่ายๆนะครับ แกะเลยนะครับนี่แกะแบบนี้นะครับ ครับแล้วก็ เขามีวิธีการใส่พร้อมด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องอ่านเบิ่งก่อนก็ได้นะครับแล้วก็แกะสเปรย์ออกนะครับหมุนซื่อๆครับพี่หมุนเขย่าเขย่า
หมุน โอเค
แล้วก็ฉีดได้อย่างนะครับพี่น้องครับ แค่นี้นะครับ แมนครับลักไปไปต้นไม้เลยพี่ไปนี่ไปลองต้นมา
อ่าต้นหนึ่งดิฉีดอยู่ประมาณสองเทือนะครับไปกลับนะครับพี่น้องอ่า อ่า
แมนแมนครับฉีด
นี่คือวิธีการฉีดนะครับ
ฉีดแบบนี้นะครับฉีดแบบนี้ นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของสเปรย์บำรุงหน้ายางต่อทรัพย์นะครับพี่น้องครับจะให้ทายาง หน้ายางพี่จะนิ่มนะพี่หน้ายางพี่พี่จะนิ่มมันจะกรีดง่าย แล้วมันจะไปสมานแผลที่เขากรีดเนี่ย ให้มันฟื้นฟูเร็วขึ้นเฮีย
อืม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 
นะครับ
คือว่าการรักษาแผลที่มันเจ็บรักษาอาการบาดเจ็บของต้น
แมนแมน แมนครับเอาอีกจากต้นหนึ่งก็ได้ครับพี่ครับ
ที่มันเกิด ขึ้นจากการรอยกรีดของเขาเนาะ
จากต้นหนึ่งก็ได้ ครับ
อืม
นี่นี่เลยนี่เลยนะครับพี่ง่ายๆแบบนี้แหละครับพี่น้อง
อ่า
ไม่ได้ยุ่งยากเลย
อ่า
ไม่มีสารเร่งใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นะครับเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมือในทางต่อทรัพย์ลงพื้นที่นะครับมาโปรโมท
ทั้งพี่ป๊อก
มาเปิดตัว
อ่าพี่ป๊อกเปิดตัวทั้งร้านค้าเขานำ
ครับตระกูลชัยพนิชพร้อม
แล้วก็มามาเยี่ยมยามถามข่าวมารีวิวของสวนยางเขานำทางฝั่งอำเภอกุชินาราย
ครับ ครับ
อ่าคือเป็นนี่คือสวนแรกนะครับสวนแรกเมื่อกี้นำกรดเข้าไปแล้วมันนี้ต่อมาเป็นสเปรย์
ครับ ครับ
คือแบบสเปรย์รักษาบำรุง
ครับ
แล้วเพิ่มผลผลิตของนายาง
ครับ
นะตัวนี้ ตอนนี้สินค้ามีไว้กันแล้วอยู่ที่ร้านตระกูลชัยนะครับ
แมนครับ
อันนี้ เดี๋ยวราคาค่อยคุยกันครับมียังกระทักแชทหรือว่าตามเบอร์โทรผมบอกไว้นะครับ
แมนครับ
อ่า
ว่าอยากสบายสบาย
ติดต่อหากันได้นะครับ
ช่วงนี้แรงก็เลยมารีวิวน้ำกรดกับ
ครับ อืม
สเปรย์บำรุงหน้ายางก่อนรอหน้าฝนจะมารีวิวต่อซับเม็ก
จะมาอีกรอบนึงนะครับ
อีกรอบหนึ่งอันนี้มอบให้คุณพี่นะครับลองใส่เบิง
อ่าเอาพี่ใส่ไปขอบคุณมากครับครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับ